สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะนี่ป้าบัวไปเก็บกระเจี๊ยบมา เก็บกระเจี๊ยบมาต้ม ต้มกิน กับแกงนี่แหละ ป้าต้องกินผัก เนี่ยค่ะ วันนี้ป้าบัวแกงหน่อไม้ดองค่ะ ที่เป็นแผ่นๆเนาะว่าจะทำคลิปเนี่ยลืมค่ะ ก็เลยมารีวิวตอนนี้เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาต้ม ต้มแล้วก็ชิมดูว่าเขาเปรี้ยวเขาเค็มไหม ค่ะ ต้มเคี่ยวแล้วก็ย่างมาล้างอีก หมูนี่เป็นหมู หมูป่านะคะ มันเหนียวป้าก็เคี่ยวแล้ว แล้วป้าก็มาแกงแบบ ลาวๆค่ะ นี่ใส่ผักอีตูใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่พริกสดเนี่ยค่ะ ไม่ได้แกงน้ำมูกน้ำมัน ไม่ได้แกง กะทิอะไรค่ะ แกงแบบบ้านๆเรานี่แหละนี่ เนี่ยค่ะ แกงหน่อไม้ดอง แต่ความอ่อนความอ่อนความกรอบนี่ยกให้เลยค่ะ นี่ เราทำกินเองสะอาดปลอดภัยค่ะ นี่ เห็นไหม กรอบมากค่ะ เป็น ชิ้นเป็นอันค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่หมู เมื่อวาน เมื่อวานนี้ป้าบัวแกงอันแบบเส้นก็ไม่ได้รีวิว แกงหน่อไม้ดองเป็นเส้นใส่ไก่ เมื่อวานนี้แกงแบบนี้แหละค่ะ แกงแบบ บ้านๆลาวๆแบบนี้แหละเขาเรียกว่าแกงลาวเนาะนี่ น้ำของเขาก็จะออก หวานหวาน หวานหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆค่ะ รสชาติแบบจืดๆไม่ได้เข้มข้นอะไร นี่ อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหล นี่ โอ้ต้มกระเจี๊ยบต้มกระเจี๊ยบ พอแล้วค่ะ ปิดเกต ปิดเกตนะคะ นี่แหละ ป้าก็ต้องไป เก็บผักมาลวกกินกับ กินกับแกงกับอะไรหรือกินเปล่าๆก็ได้ เพราะว่าระบบ ของเอ่อระบบร่างกายป้ามันไม่ค่อยดี <laughs> เนาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ป้าบัวก็ทยอยไปเยี่ยมทุกบ้านค่ะ ทยอยไปเยี่ยมทุกบ้าน ไปทักทายทุกบ้านค่ะ ป้าบัวเข้าไปก็ไปชมจบคลิปนั่นแหละค่ะ แต่ป้าบัวกด นาทีไม่เป็นนะคะ ป้าบัวก็ เนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ คุณยายเลี้ยงหลานแม่บ้านเนาะงอกๆแงกๆอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นี่ทำกับข้าวเสร็จแล้วแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วค่ะ แล้วก็มาหาข้าวให้หลานกิน พาหลานไปส่งโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ